เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับในการหลบหนีนะฮะ นี่เราจะหลบหนีไปทางด้านไหนดีนะครับผมต้องหลบหนีออกจาก ตรงนี้นะครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับหลบออกให้ไวเลยนะ โอเคเราไป ทางนี้แล้วกันครับผมน่าจะไม่มีใครเห็นนะ โอเค ขึ้นไปตรงนี้เลยครับผม อย่างน้อยเราก็มีปืนหนึ่งกระบอกนะฮะ ค่อยๆจัดการนะฮะ โอเคโหได้ยินเสียงด้านบนว่าไง ฮัลโหล เตรียมฮะเล็งปืนรอฮะ โอเคเข้าฉาก cutscene สักทีฮะ เหมือนมีใครนอนอยู่นะตรงนี้ อะไรยิงมาวะนั่น เอาแล้วสิ โอ้โหโดนตลอดนะครับผม มาทีนี้ เล็งรอเลยครับผม ยิงเข้าไปครับปึ้ง เรียบร้อยครับผม ล่วงสองครับ เดี๋ยวต้องหาของด้วยนะ เราต้องหาของด้วยนะครับผม นี่มีของ โอเคเรียบร้อยเนาะ โอเคอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคไปต่อครับ โอเค เปิดครับผมเรียบร้อยเปิดออกมา ปิดครับผมโอ้โหเขายังตามมาอยู่เลยนะฮะ ไฟไหม้ด้วยครับทีนี้ แล้วก็ออกจากที่นี้เลยนะครับผม ถีบออกไปถีบออกไปถีบออกไปเรียบร้อยฮะ โอ้ โอเค เก็บของนิดนึง ออกจากปราสาทที่มิโกะฮะ เรามีลูกกระสุนอยู่ตรงนี้ โอเค เปิดเอาของ มีใครไหม โอเคเรียบร้อยโอ้โหยิงไม่โดนนัดแรก ไปครับผม น่าจะล่วงแล้วนะครับ กดขึ้นไป โอเค นอน เก็บของครับ โอเคนะโอเคนะ โอเคนะให้กระโดดขึ้นไป โอเคอึ๊บ มา
See what he's got. Wallet.
ค่อยๆไปครับผมค่อยๆไป
Phone.
โอเคขึ้นไป
Always the same shit. So what
เหมือนได้ยินเสียงนะครับผม
Nah, looks like some kind of research ship. Should be some good stuff.
เล็งเข้าหัวครับผม เล็งเข้าหัวเรียบร้อยครับ ล่วงไปเลย
Everything okay?
เฮ้ยมีคนลงมา มีคนลงมา เรียบร้อย มันต้องใช้มีดว่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะฮะเก็บของเก็บลูกธนูก่อนนะฮะ เก็บของไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ยังได้อยู่นะ ก็ขึ้นไปเลยนะครับผม
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins.
ปีนขึ้นไปเลย นะฮะ ปีนขึ้นไปฮะ
Are you okay?
หวังว่าจะไม่มี
Oh God,
ใครตามมาเรานะ
Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What?
ไม่มีใครมาหาเราแน่นะฮะ
Men, I don't know why.
เราก็จะปีน ขึ้นไปเลยนะครับผม
I had to kill some of them. I had no choice.
โอเคโอเค
That can't have been easy.
โอเคค่อยปีนขึ้นไปครับ
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
โอ เคโอ้โห
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
เดี๋ยวหาฟาร์มของนิดนึงครับผม
I'll try.
เอาลูกกระสุนเต็มแล้ว ลูกกระสุนเต็มแล้ว
Just got word from the West
โอเค เหมือนได้ยินเสียงคนอีกแล้ว ครับผม
Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
โอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย อุ้ยเยอะอยู่นี่เนี่ย อุ้ยไม่โดน ด้านบนก็มี เรียบร้อย มีไหมมีไหมโอ้โหข้างบนยังไม่ตาย เนี่ยน่าจะหมดแล้ว โอเคเคลียร์ เก็บของครับ เก็บของไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห โอเคตรงนี้เคลียร์ นะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ กระโดดขึ้นตรงนี้เลยครับผมอึ๊บ ขึ้นมา โอ้ซากปรักหักพังแบบเต็มมากเยอะจริงๆ เก็บของครับ
She's in here somewhere.
โอ้ได้ยินเสียงกันแล้วฮะได้ยินเสียงแล้ว
Capture or kill? Kill her! Fine. What was that?
โอเคเผาไฟไปเลยครับผมเรียบร้อยนะ นี่ จะได้เปิดทางนะครับรู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงคนด้านในนะ
Got it.
ก็ต้องระวังนะครับผม ย่องย่องย่องเข้าไปครับผม โอเคครับแบบมีคนเยอะมากนะฮะ ผมนี่เลงรอเลย โอ้สเตลเข้าไปครับผม เข้าไปใกล้ๆเนาะ
Keep looking! She's gotta be here somewhere!
โอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมค่อยๆไปฮะ
Anything on that side?
No!
ตรงนี้คนเยอะมากนะครับ
Hey,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
watch it.
ค่อยๆครับเนียนๆ เนียนๆ
How far down does it go?
All the way to the sea caves.
โอเค มันต้องแบบนี้ครับผม
No, I don't think so.
จะได้แบบ เสียงเงียบๆเบาๆนะฮะ โอเค เราไปได้ต่ออยู่นะ ไปฮะ กระโดดขึ้นไปครับผม อึ๊บ โอเค เนี่ยเจอคนตรงนี้ฮะ หวังว่าจะไม่เห็นนะโอ้โห3คนเลย นะครับผม มี3คนเลย ผมว่าตัดสินใจบวกเลยครับ โอเคฮะ ไม่เห็นฮะ เรียบร้อย หมด
There she is! Shooting from the
อุ้ยมีอีกเหรอ
Get her!
อุ้ยมีเยอะเลยทีนี้โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหไฟไหม้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไฟไหม้เลยครับแบบนี้ โอ้ต้องรีบออกไปแล้ว อึ๊บโอเค โห โอเคนะ ไป กระโดดเลยฮะ โอเคลงมาเลยโอ้โห แม่มันจะเผาเราอีกแล้ว โอเคมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ขอให้ที่ปลอดภัยเหอะนะฮะ โหต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เอาสิ เอาสิทีนี้ เอาปีนขึ้นไปครับผมปีนขึ้นไปฮะ โอเค โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหหินร่วงฮะ หินร่วงด้วยเฮ้ยอย่าตกดิอย่าตกดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหฝนก็ตก หินก็ลื่นนะฮะ โอเค โอเค อึ๊บ ปีนไปฮะ อึ๊บ ลาล่าสู้ๆลาล่า โอเคเธอทำได้ ปีนไปฮะ โอเค อืม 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 โหผู้หญิงสายแกร่งนะฮะโอเค เธอทำได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเสียงอะไรอีกเสียงหมาป่าป่ะ หุ้ย โอ้หมาป่า อือ
Roth, I'm coming! Thank God you're alive.
โอ้โหโดนหมาป่ากัดขา
God's got nothing to do with it.
โอ้ แผลสาหัสมากนะครับ
It's good to see you two, girl.
Sorry, they did a real number on your leg.
โอ้โห
Looks worse than it is.
น่าเห็นใจนะฮะ คงจะเจ็บน่าดู
Have you heard from any of the others?
Nothing.
คงจะเจ็บน่าดูเลยฮะ เอาละ
The pack's up there somewhere.
โอเค หมาป่าอยู่นู่นครับผม เราต้องจัดการบ้างวะ แหมมันหลบก่อนว่ะ เราก็มาที่ โอ้ เดี๋ยวฮะอันนี้คือจุด save ใช่ไหม skill ผมยังปกติดีนะครับ เราสามารถอัพได้ปะเนี่ย แต่งปืนได้นะครับผมโอ้แต่งปืนได้ แต่ว่าตังเรายังไม่พอนะฮะที่จะแต่งปืนเนี่ย แล้วถ้าเป็นธนูล่ะ อันนี้ 100% แล้วนะ แล้วธนูครับเพิ่มเติมได้ไหม200เหรอ อันนี้เพิ่มอะไรเนี่ย อ๋อนี่พันแบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม โอเคครับผมต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่มาอัพของ อัพปืนแล้วก็อัพธนูนะครับ แต่ธนูเราใช้บ่อยที่สุดแล้วนะฮะ ภารกิจให้เราไปไหนต่อครับผมไปด้านบนนู้นนะใช่ไหม โอ้โหมีรอย หมาป่า นะครับ ตอนนี้มีบาตรพระอะไรเนี่ย ทำอะไรได้อะอ๋อจุดไฟเหรอ อันนี้เป็นจุดไฟนะฮะ โอ้โหฟ้าผ่าเปี้ยงเลย โอ้มีไก่ด้วย โอเคแล้วก็เหวี่ยงตัวขึ้นไปเนาะ ปึ๊บ โอเคขึ้นไปฮะ โอ้ไปตรงนู้นใช่ไหมปึ๊บ อึ๊บโอเคขึ้นมาได้ครับผม
These ruins.
ฟาร์มของเล็กน้อย
Kamakura period.
มีอะไรไหมแถวนี้
Was all this part of Yamatai?
เฮ้ยอันนี้อะไรอะหนังสือสมุดอีกแล้ว
After a
โอเค เก็บมาก็แล้วกันนะครับผม ตรงนี้เหมือนมีทางไปนะแต่ว่าน่าจะหาของไปให้ได้นะ เราก็เก็บลูกธนูเรื่อยๆครับผมฟาร์มของไปนิดนึงฮะ โอเคตรงนี้เหมือนจะต้องพังทลายนะแต่ว่าเรายังใช้อุปกรณ์ไม่ได้นะ อันนี้พังได้ปะ ไม่มีอะไรนะ โอ้ยิงแล้วเหมือนเดิมนะ อ๋อเราต้องไปด้านบนสิใช่ไหม ด้านบน โอเคตรงนู้นใช้จริงด้วยนะ โอ้ตรงนี้ต้องฟาร์มต้องใช้ไฟนะฮะ โอเคมีไฟจาก ตรงนี้นะครับ เอาเผากล่องมาเลยครับผม โอเค โหได้มาตั้ง20นะครับผม แล้วเราก็จะไปที่เดิมครับ อู้ โอเคกระโดดขึ้นไปครับผม ไปตามซากเครื่องบินเก่าครับผม โอ้โหเครื่องบินจะตก เครื่องบินเก่านะอุ้ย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  ฟ้าผ่าแล้ววะ ขึ้นไปด้านบนใช่ไหม เราต้องหาวิธีไปสิ มันไปได้หลายวิธีนะเนี่ย อ๋อเนี่ย โอเคเราอ้อมมาตรงนี้แล้วยังไงต่อมาฟาร์มของใช่ไหม โอเคครบ200ครับผม น่าจะขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ ผมว่าต้องใช่แน่เลยนะ โอเคโดดขึ้นไปครับผม แล้วก็ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆกระโดดขึ้นไป น่าจะถึงครับแบบนี้โอเคกระโดดมาอึ๊บ เกือบตกนะครับผมแม่ฉากนี่สุดยอดนะฮะ โอเคกระโดดขึ้นมาครับผม เหมือนได้ยินเสียงแล้ว เสียงด้านขวาด้านซ้าย โอเคเราต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม
Here goes.
ขอแบบมีไฟหน่อย โอ้โหซาก โครงกระดูกนี่เยอะมากนะครับผม โอ้ได้ยินแต่เสียงนะฮะ โอ้ my god โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้วิ่งผ่าน เฮ้ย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 
I just want the pack.
โอเค
That's all.
โอ้นี่คือกองกระดูก โอ้นี่คือกองกระดูกโอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคเหมือนได้ของแล้วใช่ไหม
Got it.
โอเคเหมือนได้ของนะครับผมโอ้โห
Got to get this back to Roth.
แบบโครงกระดูกแบบเยอะมากนะเป็นกองเลยนะครับผม เราต้องออกไปแล้วใช่ไหม โอ้โหแบบหน้าอุ้ยตกใจหมดเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคถีบออกไปฮะ ถีบออกไปโอเคโอ้โห ออกไปซะ แทงเข้าไปฮะแทงเข้าไป แทงเข้าไปเรียบร้อยฮะ โอ้โห ไม่อย่าง มันหวาดเสียวจริงนะเนี่ยแต่ละฉากไม่ทำเอาเราตกใจจริงนะฮะ โอ้ my god ปาดครับผมเรียบร้อยฮะ มีอีกไหมเนี่ย แหมนี่ฮะทางมันมานะ เราเห็นอยู่แล้วไงว่ามันวิ่งมาตรงนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะ เราออกไปเลยนะ แหมว่าแล้วมันต้องมีอะไร โอเคกลับไปที่เดิมนะฮะ กลับไปที่เดิม อึ๊บ โอเค ลงไปนะลงไปได้นะ เดี๋ยวต้องโดดลงไปฮะ โอเค ไปอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับไปที่เดิมนะ ยังดีฮะยังดีฮะ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไปดูฉาก cutscene กันนะว่า อะไรเกิดขึ้นนะฮะ เหมือนให้ไปหาของ อ๋อไปหากล่องพยาบาลฮะ ยังมีชีวิตอยู่ไหม
Right. Let's get you patched up.
เหมือนรู้สึกว่านิ่งๆนะฮะ ปฐมพยาบาลไปครับ โอ้โหแล้วก็ฝนตก อยู่กลางคืนแบบนี้นะครับผม โอ้โหยังไม่ตายครับผมยังดีฮะยังไม่ตายนะฮะ ยังดีอยู่ครับที่เขายังไม่เป็นไรมากมาย ยังฟื้นกลับมาได้นะ
It's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
แต่ก็น่าเสียดาย
Late shift at the Nine Bells.
นะถ้ามีภาคไทยก็ น่าจะสนุก
Wolf's got nothing on the broken bottle.
มากเลยนะครับผมเราจะได้อินแบบเนื้อเรื่องแบบสุดๆเลยนะครับ
You got it.
โอเค
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
เราจะต้องปีนขึ้นผานะครับ ปีนผาใช่ไหม ได้อยู่นะ ปีนผาใช่ไหม ก็
I can climb this.
ปีนเลยแล้วกันครับผม โอเค อุ้ยตก <laughs> ไปดีๆไปดีๆไปดีๆ โอเค โอเค โอเคไปงี้ โอ้เราต้องกด E ไปด้วยเรื่อยๆนะฮะ โอเค ต้องไต่แบบนี้ครับผมไม่งั้นร่วงครับผม ไปครับผมโอ้แบบนี้สามารถที่จะปีนไต่ได้นะครับ ไปที่นู่นครับผมไต่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ในซากปรักหักพังของเครื่องบินนี้นะฮะ ปึ๊บ โอเค ไต่ขึ้นไปอย่างนี้ฮะ นี่ของดีมีประโยชน์นะฮะ มีประโยชน์มากมายฮะ ปุ๊บโอเค ไปไต่อย่างนี้ฮะค่อยๆไต่ไป แล้วกันนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เอามาแบบนี้ฮะ เอาโดดครับผม ปึ๊บแล้วก็กด E ไปด้วยนะฮะ โอเคขึ้นไปครับผมขึ้นไปแบบนี้แหละฮะถูกต้องแล้วนะครับผม เอาไปตรงนู้นโอ้ต้องปีนอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้สูงอยู่นะ สูงอยู่นะเนี่ยกระโดดปีนฮะ โอเคไต่แบบนี้ฮะอ๋อเราจะเห็นหินผาขาวๆแบบนี้เราสามารถที่จะปีนไต่ได้นะ โอเคนะครับ ขึ้นไปเลย อึ๊บ โอ้เราสามารถเผาของหาของได้นะฮะ โอเคเรากระโดดข้ามไปครับผมกด E โอเคได้อยู่ แหมเกือบไม่ทัน ไปครับผมขึ้นไป
You find anything?
มีเสียงอีกแล้ว
Nothing.
เอาแล้วสิ
What? Nothing! There's no one up here!
เออธนู
They never make it up this far!
อ่ะ
Should we head back up to the bunker? Nah, let's wait out the storm.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
What the hell?
ปึ้ง ปึ้งอุ้ยยิงไม่โดน
Crap!
เรียบร้อยฮะ เสียงอยู่ด้านขวานะฮะ นี่ใช่ไหม เอ้ายิงไม่โดนอีก เรียบร้อยฮะ ตายหมดนะ โอเคหมดนะ กระโดดฮะ เรียบร้อย เก็บค่ะเก็บ เต็มละโอ้เจ้าลูกไก่ อันนี้อะไรเก็บไหม ไปเก็บมาครับ ผม
Some kind of container. Who left these behind?
อ๋อเรียบร้อยนะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรอยู่แถวๆนี้มันให้เผาเอาของใช่ปะ เราก็ยังไม่มีไฟอยู่ดี นี่ไงฮะเราเก็บกล่องตรงนี้ได้ฮะ XP ฮะ เราจะต้องปีนไต่ขึ้นไปตรงนู้นนะครับผมโอเคกระโดดปีนโอ้กด E โอเค อ๋อต้องจุดไฟให้ด้วยเหรอ โอ้จุดไฟยังไงอะ ว้าว ถ้าเดินไปนี่ตกไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคว้าว กระโดดไปตรงไหนได้วะเนี่ย ตรงนี้ได้ใช่ไหม ที่ให้เราไปต้องไปเผาตรงนี้ โอเคกระโดดกด E เรียบร้อย อึบ อึบโอเคได้นะ แหม ไปฮะ เดี๋ยวมันโดดลงไปแบบนี้ไม่ได้เลยเหรออึ๊บ จุดคบเพลิงครับผมแล้วก็ไปเผากล่องแล้วกลางสายฝนด้วย แล้วไม่ดับด้วย แม่ โอเคกล่องลงมาครับผม เราจะได้แบบเอาไป up skill up อาวุธเพิ่มเติมนะครับ ขอให้เราไปตรงนู้นนะฮะ โอเคเราก็จะปีนตรงนี้แหละครับโอเคกด E ขึ้นไปฮะ ตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมกระโดดไป ขึ้นไปฮะ โอเคไต่ขึ้นไป อุ้ยไม่เป็นไรใช่ไหมอุ้ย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 สะพานตกโอ้โหกด E บึ๊บบึ๊บ โอ้โห แม่มันหวาดเสียวนะครับผม
Lara, are you there?
โอเคโอ เคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Reyes, did you find Sam?
We're still on her trail.
I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. Any tips?
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards.
Okay, I'll let you know when I find it.
ตรงนู้นครับผมด้านบนตรงนู้นนะ โอเคครับผม กระโดดลงไปเลย
Hey, wake up! Wake up! We got an intruder!
โว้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 
Please! You don't need to do this!
โอ้โหเดี๋ยวไฟไหม้นะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โหโคตรเจ็บเลย หมดแล้วใช่ไหม Oh my god โอ้โหโยนระเบิดไฟมา เก็บของครับ เก็บลูกกระสุนลูกกระสุนเต็ม อันนี้เป็นลูกกระสุนปะ เราเก็บ เงินด้วยนะ โอเคยังได้อยู่นะ หวังว่าจะไม่มีนะ โอเคครับทางแคบครับ
I have a bad feeling about this.
ไปครับ มีอะไรปะ โอ้มาผิงไฟครับหนาว ทำไมไม่เอาเสื้อกันหนาวมาใส่อ่ะ โอ้โห อากาศมันหนาวนะ โอ้แล้วเปิดกล้องกลางสายฝนด้วย นี่ครับ
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Now, Alex.
อันนี้ก็เป็นภาพเพื่อนเลยนะแต่ผมขอข้ามไปเลยดีกว่านะครับผม เราจะเน้นเล่นอย่างเดียวนะ ซึ่งเนื้อเรื่องก็ไปดูหนังได้นะครับผมเราจะได้เข้า
Okay, Lara.
ใจดีว่า
Pull yourself together.
ในเรื่องเป็นยังไงนะ ครับผม
We're counting on you.
โอเคครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับ EP นี้เนาะเราก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับค่อยมารับชมใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ